มาทางทิศเหนือนะครับทิศเหนือก็มี คุณแม่เรียบนะครับแม่เรียบ สุขจิตนะครับจาก อำเภอกันทรลักษ์นะครับ พร้อมครอบครัวนะครับพร้อมครอบครัวมา ทำบุญนะครับ และอีกหลายๆท่านนะครับที่สถานีวิทยุ นะสายสัมพันธ์นะครับอำเภอจอมพระ ท่าน
โรงทานวันนี้เพียบเลยครับ
ดีเจนะครับ น้อยนานะ
ท่านกำนันประชาสัมพันธ์เป็น โฆษกเองเลยครับ โรงทานโรงทาน งานแผ่มุทิตาจิตแต่หลวงปู่ดา สุวรรณโณ วัดอุทุมพรตำบลเมืองลีงครับ